ไม่ใช่นัก นะครับ แต่วันนี้คงมาใน ในฐานะคนคนหนึ่งที่ทำงานในพื้นที่ นะที่พอที่จะสะท้อนปัญหา ที่เป็นความจริงของสามจังหวัด นะครับ ผมมะเสาวดี ไสสากาหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลา นะ ที่นำเสนออย่างนี้ นี่คืออีก ขั้นตอนหนึ่งที่จะต้องปฏิรูป นะก็คือคนที่ทำงานสามจังหวัดไม่ค่อยแนะนำตัวเอง นะครับ คนสามจังหวัด นะเวลาลงไปนี่จะใช้กระบวนการทางรัฐในการทำงานก็คือไปเน้นในเรื่องของ การพัฒนา เป็นหลัก นะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากที่เราได้เรียนรู้หรือได้เข้าใจปัญหาในสามสามจังหวัดที่เป็นปรากฏการณ์ต่างๆนะเกิดปรากฏการณ์อย่างร้ายแรงนับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนถึงวันนี้นับสิบปีนะ คนตาย นะเกือบหมื่นคนแล้ว เจ็บเป็นหมื่นคนแล้ว นะสูญหายเป็นร้อยคน นะ ผู้นำศาสนาประชาชนตายสัดส่วนมากที่สุดกว่า ห้าพัน คน นะ อันนี้คือปรากฏการณ์ที่เราได้รับรู้นะอาจจะเป็นรับรู้ในสื่อ นะหรือรับรู้จากการบอกเล่า ตรงนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญ นะแต่สาระสำคัญก็คือการที่จะขับเคลื่อน นะ ไปสู่ธงที่เราตั้งไว้ในสามจังหวัดว่าสันติภาพ นะ ผมเอ่ยถึงเรื่องของกระบวนการเมื่อกี้ นะ ผมเคยสัมผัสนะวันนี้อาจจะไม่นำเสนอสภาพปัญหาความจริงที่เกิดขึ้น แต่จะนำเสนอบางบางส่วน ที่เป็นปรากฏการณ์แล้วก็เราจะต้องปฏิรูป นะอย่างเช่น มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจะเล่านะอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเล่าเป็นส่วนใหญ่ ผมไปนั่งกินกินบุญทางใต้เขาเรียกกินปูโลนะกินปูโล ของ มัสยิด ปรากฏว่าในเวทีนั้นทหาร นะเอ่ยถึงทหารก็ใครเป็นทหารก็ขอขอขออภัยด้วยนะ เขาบอกว่า ตรงนั้นเขาทำตรงนี้เขาทำตรงนั้นสำเร็จตรงนี้สำเร็จ ตรงนั้น เขารู้จักตรงนี้เขารู้จัก ผมนั่งฟังเกือบครึ่งชั่วโมงนะผมก็เลยถามว่า เออวันนี้ท่านมาตรงนี้ท่านรู้จักใครบ้าง แค่ถามว่าท่านรู้จักใครมั่งเขาบอกรู้จักกำนันเพราะว่าแกอยู่ข้างกำนัน นั่งข้างๆกำนันแกรู้จักกำนันว่ากำนันชื่ออะไรแกตอบไม่ได้ ตอบผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ และไม่ต้องไปพูดถึงชาวบ้านตาสีตาสา นะ เรื่องนี้นี่ จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาหลักของคนที่ทำงานในสามจังหวัดโดยเฉพาะหน่วยราชการ พูดได้เข้าใจเข้าถึงพัฒนา นะตรงนี้มันเป็นมิติวัฒนธรรมนะ ทำไมผมต้องพูดถึงชื่อองค์กร มันเป็นเรื่องของการแนะนำเพื่อให้เขาเข้าใจเรา นะ อัตตารุปเป็นกระบวนการเบื้องต้นในการขับเคลื่อนปัญหาทั้งหมดในมิติวัฒนธรรม เขาต้องรู้จักเราเราต้องรู้จักเขาเราต้องรู้จักมากกว่าเขาก็คือกลุ่มหลังของเขา นะ จากนั้นค่อยพัฒนาไปสู่กระบวนการตะฟาฮุม นะก็คือการเข้าถึง ถ้าตราบใดยังมีความหวาดระแวงในชุมชนในพื้นที่เนี่ย แปลว่าคุณยังเข้าใจไม่หมดแม้แต่เรื่องเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเขาแล้วเข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเขา ตัวนี้สำคัญก็คือตะฟาฮุมการเข้าถึง นะการเข้าถึงหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการพัฒนาก็คือการช่วยเหลืออัตตาวุนจะมา แต่วันนี้ในสามจังหวัดมันเป็นแหล่งทุน ทุกสาย ของงบประมาณ ลงไปในพื้นที่นับกว่าแสนล้าน ตอนนี้ที่ผมผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่ได้ฟังจากเวทีเวทีหนึ่งที่เขาพูดถึง เวทีตรงนี้เขาจัดที่ม.จุฬา ก็บอกว่ากว่าสามแสนล้าน สิบปีนี้นะกว่าสามแสนล้าน นะทั้งงบฟังก์ชันงบพิเศษงบอะไรผมก็ไม่ทราบนะแต่ที่ผมรู้นะในแต่ละปีเพราะว่าผมอยู่ในกรรมาธิการพิจารณางบประมาณ ห้าจังหวัดนะแต่ละครั้งลงไปนี่กว่ายี่สิบล้าน ลงไป นะ ตรงนี้ นะถ้าหากว่า ยุทธศาสตร์การพัฒนาของรัฐนี่ นะดีจริงๆปัญหาคงไม่บานปลายแม้แต่วันที่สามที่ผ่านมานะเกิดเหตุการณ์ที่ บาจอ นะ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่จำเป็นที่จะต้อง นะจะต้องปฏิรูป นะ ทุกเหตุการณ์จะจบง่ายในพื้นที่สามจังหวัด แต่ถ้า เหตุการณ์ไหนเป็นเหตุการณ์ที่สามารถขยับให้คนทั่วไปสนใจมันจะเกิดการกดดันภายใน ส่วนใหญ่จะจับได้ นะส่วนใหญ่จะจับได้แต่ถ้าเป็นเรื่องปกตินะ นะอาจจะไม่ออกในสื่อหลักเนี่ยก็จะจบง่ายๆนะสำนวน นะการส่งสำนวนจะนะจะจบด้วยสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ความไม่สงบมันก็จบ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นปัญหา นะกระบวนการที่ผมพูดเมื่อกี้มันเป็นกระบวนการที่ ทุกส่วนจะต้องขับเคลื่อนไม่ใช่เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นแค่วาทกรรม ที่หน่วยงานราชการหรือหน่วยงานของพวกเราเองเราไม่เคยเข้าใจตัวเองด้วย นะ เมื่อกี้ผมนั่งคุยกับผู้รู้ นะ แล้วมีอายะห์อัลกุรอานองค์การอัลกุรอานพูดถึง นะอายะห์หนึ่ง นะผมสรุปใจความให้หลังว่าพระเจ้า จะไม่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของกลุ่มชนใดเว้นแต่กลุ่มชนนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะฉะนั้นการปฏิรูปมันน่าจะถึงเวลา นะแล้วก็การปฏิรูปในสามจังหวัดเนี่ยมันจะต้องควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน ฉับพลันในการปฏิรูปมันจะเป็นการ ปรับเปลี่ยน นะ ในระบบหรือโครงสร้างที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่หลายๆอย่างในพื้นที่สามจังหวัดนี่นะ อย่างเช่นเรื่องของทหาร เรื่องของกฎหมายที่ซ้อนกันไม่รู้กี่ฉบับอยู่ ทั้งที่รู้ว่าปัญหาเหล่านั้นอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่เนื่องจากว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้หลายๆคนพูดว่ามันเป็นเขต การลงทุนใหม่ แต่เป็นเขตการลงทุนในภาวะสงคราม เพราะฉะนั้นงบประมาณตรงนี้มหาศาล นะอย่างที่ว่าเมื่อกี้สามแสนกว่าล้านถ้าแบ่งนะแก้ปัญหาแบบโง่ๆนะก็คือแจกจ่ายครัวละ เป็นครัวเรือนนะตกล้านสองล้านนะต่อครัวเรือน แก้ปัญหาแบบโง่ๆคือคนสามสามจังหวัดนี้รวยเละเลยครับ นะไม่มีใครจน นะแต่เนื่องจากว่า เราเน้นการพัฒนา เพราะฉะนั้นกระบวนการคอร์รัปชันจึงเกิดมากมาย นะท้องถิ่นท้องที่ก็เกิด นะแม้แต่องค์กรภาคประชาชนก็ต้องปฏิรูปนะ ต้องปฏิรูป วันนี้หลายๆองค์กรหลายๆกลุ่มเนี่ย ไม่ได้ไปถึงไม่ได้มีเป้าหมายที่จะไปถึงธงคำว่าสันติภาพเลย นะ เงินก็รั่ว นะงบประมาณรั่วไหล นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราต้องนะมาปรับเปลี่ยน นะอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ แล้วองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่สำคัญที่สุดในภาคใต้ ก็คือสอบต นะ ตอนที่ท่านเลขาสบตเข้ารับตำแหน่งแล้วต้องไปชี้แจง นะให้กรรมาธิการผมอยู่ในกรรมาธิการพอดีเลย นะท่านทวี ผมบอกท่านว่าท่านครับ สบตนี่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะ กระบวนการติดตามผล ต้องปรับเปลี่ยน กระบวนการคัดสรรคือต้นน้ำจริงๆก็คือการคัดสรร ต้องปรับเปลี่ยนนะ คัดสรรโดยเฉพาะคัดสรรในเรื่องของงบประมาณที่จะให้ใครต่อใครขับเคลื่อนต่อเพื่อไปหาธงสันติภาพ ต้องจัดการใหม่ นะ เรื่องของการเรียนรู้ ต้องปรับเปลี่ยนนะ เรื่องของการปฏิบัติปรับเปลี่ยนแล้วก็การติดตามผลสบตขาดการติดตามผล เพราะฉะนั้นรายงานสบตจะเสร็จแต่ไม่สำเร็จ หลายๆอย่างจะเสร็จแต่ไม่สำเร็จไม่สามารถที่จะไปหาธงได้ นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ท่านเนี่ยนี่ผมเล่าเรื่องที่ผมคุยกับท่านในฐานะที่เป็นอนุกรรมาธิการ ผมบอกว่า อย่างน้อยที่สุดผมอยากเห็นท่านเอาองค์กรสามจังหวัดนี่แหละมาติดตาม มาประเมินงานของท่านเพราะที่ผ่านมาสบตเนี่ยมีแต่องค์กรภายนอกม.บูรพายังเป็นสถาบันที่ไป ติดตามประเมินผลการขับเคลื่อนของสบต นะ แต่โชคดี ปีที่ผ่านมาเนี่ย สบตจัดงบกว่าหกล้านบาทให้กับมหาลัยทั้งห้ามหาลัยในพื้นที่สามจังหวัดและ สงขลาด้วยนะฮะขับเคลื่อนเรื่องการประเมินผลเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยสามารถชี้ได้ว่า งานสบตไม่เคยสำไม่ไม่สำเร็จทั้งหมดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จ นะ รายงานเฉพาะเสร็จอย่างเดียวปัญหาอีกอย่างขององค์กรของหน่วยงานก็คือในพื้นที่แม้แต่ภาคประชาชนประชาสังคมเองส่วนใหญ่นะฮะการรายงานความสำเร็จของเราเนี่ยคชก็เหมือนกัน ก็คือเราจะใช้รายงานที่เป็นเอกสาร documentary นะ documented เนี่ยตัวนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นหลายๆปัญหา นะมันไม่สามารถที่จะสะท้อนด้วยเอกสารแต่จะสะท้อนด้วยความจริงเท่านั้น หลายๆเรื่องจะต้องลงไปในที่สามจังหวัดนะจะต้องลงไปเพราะบางเรื่องเราจะต้องจับต้องได้ ถึงจะมา ถกเถียงเพื่อให้ตกผลึกและก็กำหนดแนวทางการปฏิรูปจริงๆหลายเรื่องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยผมขอเพิ่มเติมในช่วงต่อไปด้วยกันครับขอบคุณครับ